วันนี้ผมมีเป้าหมายนะผมจะพาเมียไปลอยกระทง <laughs> ลอยกระทงลอยเสร็จก็เซิงเลย <laughs> คือลอยกระทงนี่คือเป็นคืนที่เสียตัวมากที่สุดนะครับทุกคนเดี๋ยวคืนนี้ไม่ว่าจะยังไงนะผมจะพยายามนะฮะขอเมียล่อให้ได้นะครับผมยิ่งคิดมันก็ยิ่งเขิม <laughs> โดนกูหน่อยอ่ะไอ้เหี้ยยังไม่เคยมีอะไรกันเลยนี่กับกับเมียนี่ผมอ่ะ ไอ้เหี้ยอยู่กันมาสองเดือนแล้วมั้งเนี่ยสองเดือนยังไม่มีอะไรกันเลยมันเป็นไปได้เหรอวะไอ้เหี้ยมึงยังเป็นลูกผู้ชายอยู่ปะวะยังเรียกว่าตัวเองก็เป็นลูกผู้ชายได้อยู่อีกเหรอวะในเมื่อสองเดือนแล้วเนี่ยปกติห้าวันเขาก็ล่อกันแล้วนะ ไอ้เหี้ยกูมันเป็นแบบผู้ชายที่ให้เกียรติผู้หญิงอะครับแต่คืนนี้ไม่ใช่นะคืนนี้ก็เป็น ไม่ไหวแล้วอะไอ้เหี้ยคืนลอยกระทงก็ถือโอกาสใช้เทศกาลในการละลาบละล้วงนิดนึง <laughs> ฉวยโอกาสหน่อยแล้วกัน เอาเทศกาลมาเป็นข้ออ้างนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวคืนนี้ป้าจะพาน้ำซุปไปลอยกระทงว่ะ หนูไปลอยมายัง
ยัง
ป้าขอไปดูที่ก่อนว่า
ลอยกระทงที่ไหนเหรอป๊า
มันเป็นยังไง นี่ไง เห็นเขาว่ามันมีตรงเนี้ยที่ลอยกระทงน่ะนี่ไง ขอมาดูหน้างานก่อน คืนนี้ป้าจะขอน้ำซุปไปเนี่ยเซิ่งอ่ะลูก
โอ้โห
โอ้ดูดิ
ซึ่งวันลอยกระทงเหรอป๊า
แสง แสงเทียนใต้แสงจันทร์ใช่เป็นคืนที่ใครๆหลายๆคนเสียตัวนะคือลอยกระทง
แสงเทียนใต้แสงจันทร์
ใช่ป้าว่าจะป้าคุยกับน้ำซุปมาจะสองเดือนแล้วนี่แบบว่ายังไม่เคยมีอะไรกันเลยอะลูก
ใช่เหรอป๊าหลุด หลุดรอดมันเล็ดรอดมาได้ไงเนี่ย
ใช่ ใช่ไม่เคยคิดเลยเรื่องนั้นเลย
ป๊าเอาได้แต่ป๊าห้ามมีลูกเพิ่ม
ฮะ ได้โอ้นี่กระทงเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวมาลอยคืนนี้ หลังเวลาแก๊งห้าทุ่ม มาดูงานหน้างานไว้ก่อนเฮ้ยสวยว่ะ เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยนี่
ป๊าหนูอยากได้พี่น้ำซุปเป็นหมามีอ่ะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวคืนนี้ล็อกล็อกเลยอะล็อกมงเลยอะ เติ้งอะให้มันติดติดติดหำอะ <laughs> คืนนี้แหละเป็นคืนของกู ลูกน้ำซุปไม่รับสายป้า
อะ
เหมือนรู้ว่าคืนนี้จะเสียตัวเฮ้ยเอ้ย
ไม่ว่างหรือเปล่า
มันจะทำอะไรวะไม่ว่างเนี่ยจะโดนกูซัดอยู่ลงมาล่อแล้วเนี่ย <laughs> สองสายนะไอ้เหี้ยอย่าให้มี นี่สองสายนะลูกอย่าให้มีสามสายนะ ฮัลโหลเธอ
ว่าไง
ทำไมรับสายอะเฮ้ยทำไมทำไมไม่รับสายอะเมื่อกี้ <laughs> ลกลก
ไม่รับสาย
อะไรนะ
เอามา
ไปทำอ๋อมือเหรอ
ใช่
เออเมื่อกี้เห็นไม่รับไงมันก็เลยบอกว่าทำไมรับสายเพราะปกติไม่รับ
อืม โห
อืมเธอไม่เคยรับสายเขาเลย
อย่ามาพูดมั่วซั่วตัวเหล่งตรงนี้
คือเนี่ยเธอเนี่ยมันลอยกระทงอ่ะลอยกับเขาไหมคืนนี้
อืม อืมเอาไม่ได้ร้อยพรุ่งนี้หรอ
ลอยคืนนี้โอ้ดูวันดูเดือนดูอันนี้บ้างดิ
เอ้าไม่รู้
คืนนี้ห้าทุ่มทำตัวให้ว่างไว้นะ รู้ไหม
ห้าทุ่มหรอ
ห้าทุ่มอาบน้ำอาบท่าอะไรให้หอมไว้เลยนะ
ว่าแปลกๆแล้ว
ไม่ออกจากบ้านมันก็ต้องไอ้นี่หรือเปล่า
อ๋อ
ก็ต้องอาบน้ำหรือเปล่าแล้วก็ใส่ชุดอันนี้มาด้วยนะชุดไทยอ่ะเธอชุดไทยอ่ะเขามีชุดไทยไม่เขาก็จะใส่ไปไงเราลอยกระทงไงประเพณีไทย
เอได้ได้ได้
เออเขาไม่ได้ลอยกระทงนานแล้ว
แล้วเสร็จแล้วแล้วเสร็จแล้วทำอะไรต่ออ่ะ
เสร็จแล้วทำอะไรต่อ <laughs> คืออะไรอ่ะ
ก็ถามเฉย
ไม่ก็ ไม่รู้เขาไม่ใช่คนอย่างนั้น
ๆไอ้คนแบบไหนยังไม่ได้อะไรเลย
ก็ลอยกระทงกันก่อนแล้วค่อยไปหาอะไรกิน
ก็ลอยเสร็จแล้วทำอะไรอ๋อ
อืมแล้วค่อยว่ากันเนาะ
เปล่าเออถ้าทุ่มเจอกันเว้ย
เจอกันครับที่รักโดนกูดิ สวย ยัดอะกูยัดหมดอะยัดหมดอะไม่สนอะตายดิ
ก็
มองเพื่อนด้วยนะเว้ยชุบเพื่อนด้วยนะมึงจะติดอีโก้นะเว้ยให้กูเห็นนะ
ใครเปิดวะ
เริ่ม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 
ไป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 
เริ่ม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 
ไอ้ของกูยังไม่ยี่หกเลย กูเปลี่ยนมีดให้
ฝั่งนี้น่าจะเกิดฝั่งนี้น่าจะเกิด
โซแล้วชุบโซแล้ว
กักศพหน่อยฮัลโหลกักศพหน่อยกักศพหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สไลด์ให้พี่สไลด์
ทำศพหน่อยเอ็กโซทำศพหน่อยทำศพหน่อย เปลี่ยนมีดได้แล้ว
เอาศพมากลางหลังบ้านดิเอาศพมากลางหลังบ้านเอาศพมากลางหลังหลังหลังบ้าน
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลยกักศพด้วยกักศพด้วย
ติดแต่รถ
เข้ามาเข้าเข้ามาหลังบ้านฮัลโหลเข้ามา
ทรงมือว่ะล่าสุดบอกอยู่เบลเขียวอ่ะแต่ผมไปขนไม้เถื่อนไงเมื่อกี้ เอาเงินแดงแล้วหน่อยไว้ตีอาวุธคืนนี้ ฮัลโหลเธอ
ไม่
อยู่เบลเขียวอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเขากำลังไป
เออเขียวเหรอเพิ่งออกมาจะไปป่ะล่ะจะไป
อ้าวไปสิ
โอเคเบลเขียวนะ
ครับ
A few moments later.
โอ้แต่งชุดนี้แล้วเหมือนไอ้นี่เลยว่ะเหมือนแม่คนเลยว่ะ ว่าไงลูก
อะ ป้าอยู่ไหน
ว่า
อยู่ไหน
อยู่กับแม่มึงเนี่ย
ทำยังอ่ะ
ฮึ ยัง กำลัง
วู้ ลอยยังป้าลอยกระทงยัง
หนูลอยกับป้าไหมล่ะหนูไปลอยกับป้าไหม
ลอย
มาเดี๋ยวป้าอยู่เลเวลตอนเนี้ย
ป้าแต่งตัวไหม
แต่งแต่งเดี๋ยวไปแต่งนะไปแต่งพร้อมกันเลยก็ได้ไป
จะไปแต่งรอนะ
มาหาเลเวลมา อ่ะได้เดี๋ยวไปแต่งรอเลยก็ได้โอเคลูกครับ
ไปแต่งรอ
ไปลอยกระทงกัน
เอาน้อง
เอาเอามันนิดไว้เลยเด็กไป
ถ้ามันอยู่ไหนเนี่ย
ไปต้องไปแต่งตัวนะต้องไปแต่งตัวนะกดตังก่อนเดี๋ยวไอรีนไปลอยด้วยเธอวันนี้วันนี้ไอรีนทำตัวแปลกมากเธอเขาจะบอกอะไรให้ฟังบอกอยากได้อยากได้น้ำซุปเป็นหมามีบอกงี้เลยอ่ะ
หรอ
เออโคตรแปลกอ่ะ
ไปวางแผนอะไรกับลูกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้วางไปไปร้านเสื้อกัน
โอเค
<laughs> โดนกู เฮ้ย กูจะเซิ่งเมียคืนนี้จริงๆเหรอเนี่ยสองเดือนที่กูเก็บเก็บน้ำไว้อะเพื่อวันเนี้ย คืนลอยกระทงอะคืนเดือนหงายอะน้องๆ <laughs> โดนกูหน่อยอะไอ้เหี้ยเหตุผลกูดีด้วยดินไม่หลุดอะกูบอกเลย ทุกคนผมเอานี้นะผมชอบนี้ว่ะ ผมว่านี่ละเหมาะกับผมดีไม่เราต้องช้างดาวทุกคนเราต้องช้างดาวเลยสโลแกนเรา ต้องช้างดาวทุกคนโอเค เปลี่ยนแขนหน่อยดีกว่า สีเท้าไม่ต้องไปสนนะทุกคนเนี่ยเอางี้เลยอุ้ยทำไมเธอน่ารักจังเลยอ่ะโดนกูแน่ฉันแน่สัส
ฮะ
เปล่าเธอ เพราะว่าคิดดังไปหน่อยเธอโทษที
น่ารักไหม
น่ารัก ห่วยเฮียไม่คุยกับกู ที่รัก
อืม
เขาเป็นไงบ้าง
เหมือนพม่า
อะไรนะเธอบูเบอรี่เขาเหรอ
มันดูว่านี่ก็เหมือนคนไม่เคยดูหนังไทยเหรอพม่าตีกรุงศรีอ่ะ
เขาเดี๋ยวคืนนี้เธอโดนเขาตีกรุงแน่ว่ะก่อน ไปลอยกระทงกัน
พม่าตีกรุง
กรุงแตกอ่ะแค่นั้นแหละ กรุงแตกแน่ ยุทธหัตถีอะรู้จักวะ <laughs> นี่ไง
แล้วเจ้ามันเป็นคนวะ
ลูกปะลูก อะไร ขำอะไร เอ้า ไปเดี๋ยวป้าเบิกรถห้าดีกว่าเรานั่งด้วยกันปะไปแลนเขียวกันปะเดี๋ยวป้าเบิกรถห้าไปลอยกระทงด้วยกันปะเฮ้ยขำอะไรนักวะ หนูรอตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวป้ามาเดี๋ยวป้ารถมาลองนี้ก็ได้ ไอเราเป็นคนมีรถไงเรารวยไง เราก็เลยมีรถสำหรับครอบครัวนะครับแต่เสียงลั่นไปหน่อย มาเอ้ยลูกเอ้ยเมียเอ้ยมาขึ้นมาเร็ว สมจิตขึ้นมาเร็ว นั่งได้ห้าคนอันนี้ไม่ต้องอุ้มเลยเธอว่าเขาแต่งตัวเหมือนบูเลงนองวะ บูเลงนองอะ ทัพพม่า เขาบอกเลยคืนนี้กรุงเธอแตกอะเขาบอกเลย
คืออะไร
บูเลงนองมันตัวตัวเลวตัวร้ายนะถ้าเกิดดูมานะ ตัวตีเลยอะ เธอเหมือนทัพไทยที่โดนเขาเขาตีแตกอะง่ายเลย
อืม
มีที่เก็บรถไหมวะวิมีพูด้วย
มี
เก็บตรงไหนตรงนี้ปะ
นั่นนั่นน่ะ
จุดพูด้วยอ่ะ
มันจะมี
อยู่หนูกำลังหาโค้ชขายอยู่
โอ้ป้าไปชนเขา
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
บูเลงน้องขอโทษด้วย แล้วมันต้องซื้ออะไรตรงไหนนี่กระทงนี่อยากลอยแล้วเนี่ย
ด้านหน้า
ไปซื้อกระทงกันไปคนละอันปะซื้อกระทงก่อนไปแล้วก็เดินเข้าไปข้างในปะ
หนูดูเป็นเด็กกระโปรงอยู่คนเดียวอ่ะ
เอา
หนูดูเหมือนเด็กกระโปรงเลยอ่ะ
ถ้าตามในพอร์ตหนังนะนี่แม่สีใบนี่นี่แม่สีใบนี่ <laughs> งานครัวเรือนที่ถนัดนักแลนะ <laughs> ไปซื้อกระทงกันเร็วลูก โอ้โหเฮียมันแพงจังวะ
ห้าพันอะ
โอ้กระทงโคตรแพง
จะไปกดที่ไหน
ทำไมเสียงคุณ
โอ้โหโอ้โหมามามาไปร้อยกระทงมามีอยู่มีอยู่ กระทงไหมจ้ากระทงไหมจ้า
ไอ้ลุงอ้วนนี่มันขายโคตรแพงอ่ะเนาะพี่เนาะ
ไปลอยข้างในดีกว่าปะเรียบร้อยยังปะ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 
ไปลอยกระทง
เฮ้ยเดินขวางกูเป่าเทียนดับนะไอสัตว์ เอ๊ะ <laughs> นี่เขาลอยกันตรงนี้นี่ครอบครัวข้า ลอยตรงนี้ลอยตรงริมริมโขงนี่ นะ ตรงริมโขงนี่ เฮ้ยเฮียไปลอยทั้งตัวเลยเฮีย ลูก เหวมาตรงนี้นี่ตรงนี้มันตรงนี้มันตรงนี้นี่ตรงนี้ขึ้นได้นี่ เอาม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 าเอานะทุกคนตั้งใจนะอธิษฐานนะอธิษฐานนะเอ๊ะมันขอพรได้นี่ใช่ไหม อธิษฐานว่าอะไรดี ขออะไรดีวะให้มันลึกซึ้งไหมอ่ะที่แบบไม่เลือนไม่เกรียนอ่ะ ขอให้คืนนี้ได้กับเมียได้เถิด คือทวิตด้วยอ่ะ ดูดิทุกคนมันลอยจริงเห็นปะอ่านของป้าทันป้าที่ป้าขอไปอ่ะ
ทันหนูอ่านทัน
ทันแหละ
เธอเธออ่านทันไหมเธอรู้เจตนารมณ์ของบุเรงนองยัง ข้านี่แหละบุเรงนองคืนนี้กรุงเองแตกแน่ <laughs> ไปไหว้พระกันปะ เออไหว้พระหน่อยปะ มาเร็วมาเร็ว
A few moments later.
เอานะ นะโม
<laughs>
หยุด
ลืมไปกูเป็นบุเรงนองกูเป็นพม่าด้วยกูลืมมากูท่องไม่ได้แป๊บนึงมาทุกคนนะผมขอสวดกันนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้
ป้าอธิษฐานดิ
ลอยกระทงปีนี้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมในชีวิตคนรอบข้างดีๆครอบครัวดีๆมิตรสหายที่ดีการงานรุ่งเรืองสาธุขอให้คืนนี้กูได้กับเมียได้เถิดไอ้เหี้ยสองเดือนกูเก็บน้ำมาเพื่อมึง ครับคุณลูกค้า เอาไหนดีเอ่ย
เอาปูอัดเจ้าค่ะ
ปูอัดเหรอ
เจ้าค่ะ
อนุเนาะเอากี่ไม้ครับ
เอาเอาสองไม้ค่ะ
ราดน้ำจิ้มเลยไหมหรือว่าแยกครับผมอันนี้
เอาแยกค่ะ เอาผักเยอะ
ๆก็ไปหาแดกเองเนาะอันนั้นอ่ะ คุณผู้หญิงหัวน้ำเงินอยากกินอะไรไหมเอ่ยไส้อั่วสวีเดนอะไรเงี้ย เอาไหวเฮียกูพ่อค้าของแท้วะอ่าเอาตำอะไรครับ
ปูปลาร้าค่ะ
ตับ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  เชิญนั่งที่โต๊ะด้านหลังได้เลยครับผมเวลามันต้องร้านเจแอนนะนุ่นเจแอนเขาไม่อยู่นั่น
เจนี่
เฮ้ย
นี่ไงเจแอน
เอ่อเจแอนเจแอนครับขอหมูปลาร้าสามที่ครับเจแอน
เป็นเจ๊ตอนไหนวะเนี่ย
ว้าวเมียกูโคตรน่ารักเดี๋ยวคืนนี้เรามีปล่อยโคมแล้วก็จุดพลุนะ ป้าขอแวะร้านค้าแป๊บนึงนะลูก รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ซื้อถุงยางหน่อยครับไซส์หกสิบขอกินบลูเบอรี่
เยี่ยมมากอันนี้
เอา สองกล่องครับอ๋อคืนนี้มีกิจครับผมมันโดนหัวหมาแค่นั้นแหละ อุ้ยเอ้า
ทำอะไรเธอ
เขา เขามาซื้อน้ำอัดลม
อ๋อ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ
คุณมากับใครครับเนี่ย
พอดีมากับน้องสาวแต่ว่าน้องสาวตมไปแล้วค่ะ
คุณก็เลยอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณลอยกระทงยังเนี่ย
อ๋อไปลอยมาแล้วค่ะ
รออีกรอบไหมคะ
<laughs> มันมันมันสว่างแล้วนี่ค่ะ
อ๋อเรามารอตอนกลางคืนไง
อ๋อ <laughs> ลอยเมื่อกี้ลอยไปแล้วค่ะ
ก็คืออยากลอยรอบสองไหมล่ะ
อ๋อจับ
เป็นแฟนกันไหมคะ ได้เราก็คุยกันมานานแล้วนี่ เป็นจริงเหรอคะ คืนนี้ไปเลยไหมล่ะ ได้เหรอจะดีเอาผมรักคุณนะ ผมรักคุณนะ ผมก็รักคุณค่ะ คืนนี้อย่าเขียดเตือนนะคะ โอ้โหใครจุดพลุวะนั่น โอ้โห ดูดิ อุ้ยทุกคน กูไม่ตั้งใจจะอะไรนะแต่มองทางขวาจอดิ ไอ้เหี้ย ทำไมกูต้องมาเห็นอะไร ในวันลอยกระทง มึงดูขวาจอ มาเป็นแคมเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย คือ ไอ้สมจิต มานี่ดิสมจิตมานี่ดิ
ฮะ
มานี่มานี่มานี่เร็วๆไอ้ห่าเอ้ย
ใช่ ทำไมอะ
คือเมื่อกี้เขาจุดพลุใช่ไหม แล้วแล้วพี่อ่ะพี่ต้องเงยขึ้นไปดูใช่ไหมแล้ว พี่ไปดูพลุอ่ะแล้วทีเนี้ยคือหนูว่าไม่ใส่กางเกงใน เฮ้ยเต็มตาเลย ทำไมไม่ใส่
แล้วแล้วใครจะไปรู้ว่าพี่จะก้มดูอ่ะ
ก็พี่อยากดูว่าเออพลุมันเป็นยังไงมีสีอะไรบ้าง แม่งมาเป็น มาเป็นกลีบเลย เฮ้ยโคตรสวยอะดูดิ ดึกแล้วแม่งสวยจริง นี่มีคนจุดพลุด้วยดูดิ
ไปก่อนเลย
เห็นป้าโคมเต็มท้องฟ้าเลยลูกอธิษฐานมาอะไรดีวะทุกคน คำอวยพรเนี่ยผมชอบ เป็นคำอธิษฐานที่เบสิกสำหรับผมก็คือถ้าเราเจออะไรดีๆมันก็ดีกับชีวิตเราทั้งหมดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานเพื่อนคนรอบข้าง มันรวมจบครบในอันเดียวเลย คำอวยพรของผมอ่ะ เย้สุขสันต์วันลอยกระทงทุกคน
A few moments later.
ตรงนี้ลูกเขาเซฟชุดไว้อะ จังหวะนี้เริ่มไล่ส่งลูกๆนะครับเข้านอนนะครับส่วนตัวพ่อมันก็จะล่อแม่มาแล้วเด้อบอกไว้ก่อน <laughs> มาลูกมาส่งลูกเข้านอนทีละคนว่ะวันนี้ของจริง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกสาวสุดแสนน่ารัก ลูก
ดี
หืม
ครับ
ดูแต่งตัวเห็นปะ
มันไม่ใช่แบบนั้น
เห็นไหม
อาซิปไม่ได้รูดด้วย
เออดิมันมัน
ง่ายเลยอะป้า
ไม่ได้ติด
มันง่ายต่อการโอ้ยไอ้นี่ถกแป๊บเดียวรู้เรื่อง
แบบ
เฮ้ย
ก็ลูกก็แยกย้ายเด้อเดี๋ยวป้าขอเวลานิดส่วนตัวก่อนนะ
เนี่ย
เธอรู้ใช่ไหมว่าเขาจะพาเธอมาทำอะไร
ไม่รู้
โดยที่ไม่ต้องบอกเลยอ่ะ เนี่ย
ไม่รู้เขาไม่รู้
รู้ไหม
ไม่เคยมานะอันนี้
หรอ
เออ
ก็เขาเจ้าแรกไงคนไทย
อะไรคนแรกเหรอ
คนไทยคนแรกอ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่า บ้านปรู เธอได้ยินชื่อเสียงกันนะไหม โอ้ย
เออรู้
คือเขา ตรงๆเลยขอขอล่อหน่อยดิ
No, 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 no.
เธอคุยมาสองเดือนแล้วว่ายังไม่ทำอะไรเธอเลย
ก็ไปอีกสองเดือนค่อยทำ
ไม่ได้หรอเอาดีๆ ดูเธอแต่งตัวดิมันยั่วสวาทเขาชัดๆเขาอยากเขามีอารมณ์
ทำไมอ่ะ อะไรเขาก็ เนาะ
ดูหน้าท้องดูดิ เห็นไหม
อืม
เนียนตาซะแม่ ใครจะอดใจไหวอะหรือเอาเป็นว่าเข้าบ้านก่อนไหมเธอเข้าไปคุยนั่งไปคุยในบ้านปะ
ไม่เข้าได้ไหม
ไม่มีใครบ้านหลังนี้ของคุณปู่เขาซื้อไว้ โอ้ยเนี่ยเธอแค่ขอจริงๆนะพูดตรงๆเลยเธอก็รู้ว่าเขาเป็นคนตรงๆอ่ะขอ
อะไรแค่คุยกันมาขออย่างนี้
ขอเย็ดได้ไหมขอเย็ดได้ไหม
เอาก็เราแค่คุยกันเฉยๆจะมาขออย่างนี้
เอาแล้วมันไม่ได้หรอเธอทุกวันนี้เราก็เหมือนผัวเมียกันไปแล้วนะต้องเป็นแฟนกันก่อนเหรอถึงจะทำได้
ถูก
อีกสองเดือนเนี่ย
อืมอดทนรอได้ไหมล่ะ
เขาเก็บน้ำอสุจิเขาไว้เพื่อเธอวันนี้เลยนะคืนนี้ลอยกระทง
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวนี้อันนี้รองาน
โอ้ยเธอปากเธอฟิตจัง
เฮ้ย
แป๊บนึงนะเขาแกะถุงยางใส่ก่อน เขาซื้อมาไซส์หกศูนย์แบบครุกครักอันนี้นวดครึ่งๆไปก่อนนะเธอ
โอ้ย
มันอาจจะรัวหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้ใส่สุดไง เป็น
อืม
เป็นไงบ้างอะ ดีไหม
ก็ดี
หรือชอบแรงๆชอบแบบ hardcore ไหม
ชอบชอบ
อะไรนะจัดให้โอ้เย่โอ้โอ้อือโอ้โอ้เป็นไงชอบไหมหืม
เธอแรงเกิน เธอมาแรงเกิน
หืมชอบไหมอย่างเงี้ย
เธอ
หืมอันนี้ไม่ได้รัวไงอันนี้มันก็มิดอะมิดโคนอะ
เธอ อืมอันนี้ก็ดี
ขอหน่อยนะกวางเหลียวหลังอือเดี๋ยวเมียกูเนาะ
โอ้
สองเดือนไอ้เหี้ยคุ้มค่าแล้วว่ะ ขอบคุณเด้อไอ้เหี้ยลอยกระทงเทศกาลนี่โอ้เย่ โอ้ลิเจ fucking shit โอ้โอ้ my god โอ้
เธอ
อู้ ว่าไงคะ
เธอเสร็จแล้วเธอต่ออีกได้เปล่า
อะไรนะ โอ้
โอ้ย
เย่ โอ้เย่ baby ที่รัก
อืม
เขารักเธอนะ
โอ้ยเขาก็รักเธอเหมือนกัน
จะเสร็จแล้ว